วิธีล็อกโปรไฟล์ Facebook ไม่ให้คนอื่นแอบส่อง กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะคะ อยู่กับเรา Toei over ค่ะ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการล็อกโปรไฟล์ใน Facebook นะคะ หลายคนก็คงไม่อยากให้คนอื่นมาส่อง Facebook ของเรานะคะ โดยเราก็จะมีวิธีการล็อกโปรไฟล์ Facebook ของเรา ซึ่งเราก็มีวิธีง่ายๆ และขั้นตอนง่ายๆ จะง่ายขนาดไหนไปดูวิธีกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกคนกดเข้าไปแอป Facebook นะคะ แล้วก็ให้ทุกคนกดขีด3ขีดด้านบนขวามือ แล้วก็ให้ทุกคนเลื่อนขึ้น หาคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แล้วก็ให้ทุกคนกดเข้าไปตรงคำที่ว่าการตั้งค่า แล้วก็ให้ทุกคนหาคำว่าการตรวจสอบความเป็นส่วนตัว แล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ให้กดคำว่าคนที่สามารถเห็นสิ่งที่คุณแชร์ได้ แล้วก็กดดำเนินการต่อ อันนี้ก็เราอยากให้เพื่อนคนไหนเห็นอะไรหน้าโปรไฟล์เราบ้าง แล้วก็กดนี่นะคะคำว่าเพื่อน แต่ถ้าเราไม่อยากให้ใครเห็นเราก็กดเฉพาะฉัน กดไปให้หมดเลย ถ้าเราไม่อยากให้ใครเห็นหน้าโปรไฟล์ของเราเลยก็กด พอเรากดเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กดคำว่าถัดไป อันนี้ก็กลุ่มเป้าหมายเริ่มต้น เราก็กดว่าเราจะอยากให้ใครเห็นบ้าง อันนี้ก็กดเฉพาะชั้น โอเค อันนี้ก็เป็นสตอรี่นะคะ แล้วก็กดเข้าไป เราอยากให้ใครเห็นบ้าง อันนี้ตอนนี้กำลังเปิดสาธารณะอยู่นะคะถ้าเราอยากให้เพื่อนของเราเห็นอย่างเดียวนะคะ เราก็กดไป กดบันทึก นี่เราก็ย้อนออก ตอนนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะคะ ก็ให้เรากดเข้าไปตรงคำที่ว่าถัดไป อันนี้ก็จะเป็นรายชื่อที่เราบล็อกเพื่อนของเราไว้นะคะ ถ้าใครอยากจะบล็อกเพื่อนของคุณเพิ่มก็ให้กดเข้าไปตรงคำที่ว่าเพิ่มลงในรายการที่บล็อก กดเข้าไป แล้วก็ให้เราพิมพ์ชื่อนี่นะคะ ข้างบน อันนี้ย้อนออกก่อน แล้วก็ให้เรากดคำว่าถัดไป อันนี้ก็คุณดำเนินการครบหมดแล้ว ก็ให้เรากดคำว่าตรวจสอบหัวข้ออื่น นี่ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ นี่ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆนะคะ ที่ไม่ให้คนอื่นเห็นโปรไฟล์ของเรา หรือมีคนมาส่องโปรไฟล์เรา ถ้าทุกท่านอยากให้เพื่อนของเราเห็นจุดไหนบ้าง ก็ให้กดเลือกคำว่าเพื่อนได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ